โอเคครับผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับถังซาน RPG อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาล่าบอสกันนะ อันนี้ก็คือบอสที่คล้ายๆกับตัวของถังซาน 3D ใช่ไหมที่ ฟาร์มกระดูกนะครับผมเนาะแต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าจะได้กระดูกหรือว่าได้วงแหวนนะ มันจะเป็นบอสตามเวลานะครับ เวลาที่เราสังหารบอสได้แล้วเนี่ยมันก็จะ reset นะครับผมเนาะก็น่าจะต้องแข่งกันทำคะแนนนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูอันดับหนึ่งนะครับเขาทำ ใช้ทีมไหนกันนะ ต้องบอกเลยว่าตัวที่ดีๆเลยก็คือตัวของนารีสมุทรนะครับ ตัวนี้คือโกงมากๆนะครับเขาใช้กันเนี่ยหลายคนนะที่เขามีเขาก็เลือกที่จะใช้กันนะ แล้วก็ปูกระบี่ครับผม ปูกระบี่เก่งมากครับผม ปูกระบี่แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็น Anines ด้วยนะ Anines ก็เก่งนะครับแต่ว่า เนี่ยใช้ทีมคล้ายๆกันหมดเลยนะครับผมเนาะปูกระบี่นะครับ มีนารีมี Anines นะครับ หลงหลงก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับผมก็จะเห็นได้จากการที่คนเขาใช้กันเยอะมากๆเลยเนาะแล้วก็ในส่วนของตัว SR นะครับ เราสามารถใช้ตัวที่มันขึ้น 5 ดาวได้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะปลดล็อก skill เพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวผมจะ เลือกตีนะครับผม มันจะมีอยู่ด้วยกัน 5 ตัวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า เราต้องตีตัวไหนนะแต่ว่า วันนี้เรามาตีเป็นตัวของแมงมุมหน้าคนดีกว่านะครับ แมงมุมหน้าคน อ๋อห้ามใช้ตัวละครเหล่านี้เหรอมันก็จะมีบอกนะว่า ตัวละครไหนห้ามใช้เนาะใช่ไหม น่าจะห้ามใช้นะครับ ตัวนี้ ก็ หรือว่าต้องให้ใช้ตัวละครเหล่านี้ ไม่แน่ใจนะ <laughs> ก็เดี๋ยวผมตีเป็นตัวไฟแล้วกันนะเพราะว่าผมมีตัวอยู่นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราตีเป็นตัวนี้แล้วกัน ก็มันมีเวลานับนะครับ เหมือนกับในส่วนของถังซาน 3D เลยที่เราจะต้องมารอตีกระดูกนะ ทุกๆวันนะครับ หรือว่าทุกๆวันที่มันกำหนดนะครับ อันนี้ก็คือวันนี้มีตีนะครับ เลเวลที่เราจะเข้ามาตีได้นะก็คือเลเวล 29 นะครับผม แล้วก็เวลาเปิดเนี่ย 10 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับผม อันนี้เขาเปิดตีแล้วนะตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามีคนตีอยู่ 2 คนนะครับ เราสามารถตีได้ไหม เราเข้าไปตีเลยแล้วกัน นี่ครับ อ๋อ เราตีได้นะ ไม่สำคัญว่าต้องมีตัวนะครับ แต่เหมือนมีตัวเนี่ยมันจะช่วยเราได้เยอะเนาะ การตีก็จะเป็นอย่างนี้ เอาขอลดเสียงนิดนึง นี่ครับ คะแนนคนอื่นดูได้ไหมเนี่ยว่า เขาทำคะแนนไปเท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอดูสคริปต์เลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวดูนะว่า ผมตีได้140,000นะครับ โอ้โหเขาตีไป290,000นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ คือ เราสามารถลงตีได้เรื่อยๆนะครับจนกว่าเลือดบอสจะหมดนะ ก็จะได้ของตามอันดับของเราเนาะเดี๋ยวผมแวะมาตีตัวนี้ด้วยแล้วกันอ๋อตัวนี้ตีไม่ได้เหรอ เราเลือกตีได้แค่1ตัวเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอดูตัวนี้ก่อน โอเคครับก็เท่ากับว่าเราเลือกตีได้1ตัวนะอย่างผมตีตัวนี้อยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเราลงอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ คือมันจะได้ buff ไงอ๋อผมดูแล้วมันจะได้ buff นะครับถ้าเรามีตัวละครนั้นอยู่ในทีมมันก็จะได้เหมือนกับเป็นตัวที่มันชนะทางเนาะ โอเคนะครับผม damage นะครับมันจะสะสมนะ คือมันจะนับเลยรอบแรกรอบ2นะครับผมเนาะมันก็จะสะสมถ้าเรามาตีตัวนี้ถ้าเรามีตัวพวกนี้มันก็เหมือนกับว่ามันจะได้ buff เพิ่มขึ้นมานะ3ตัวนี้เนาะอันที่จริงผมควรที่จะไปตีตัวไฟนะ เอาโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาตีกันต่อนะครับ คือผมกะว่าผมจะไปเล่นเซิร์ฟใหม่นะเซิร์ฟเวอร์50นะครับที่แรกว่าจะเล่น49แต่ไปเล่นมาแล้วเกลือ <laughs> เกลือก็เลยเฮ้ยเดี๋ยวรอ เพื่อนๆด้วยดีกว่านะเผื่อว่าจะมีคนมาเล่นนะครับผมเนาะโอเค ก็การตีก็อย่างที่บอกไปนะครับต้องมีตัว ที่มัน เป็นตัว buff ด้วยนะถึงเราจะได้แต้มเยอะนะครับ แต้มเอาไปทำอะไรได้นะครับมันก็จะได้รับของรางวัลนะ นี่เลย จะได้เป็นในส่วนของกล่องนะ อันดับหนึ่งเนี่ยได้กล่องนี้2กล่องนะครับ2กล่องก็คือมันจะสุ่มนะครับผมว่า อันเนี้ย 100% เลยจะได้นะครับผมแต่ว่าอันนี้คือ 33.33 นะครับผมก็แล้วแต่ดวงเนาะ อันดับ2อย่างน้อยๆเราทำคะแนนได้2อันดับเนี่ยถือว่าโอเคนะแต่อันดับ3ผมว่า มันได้น้อยไหม ก็ไม่ต่างกันมากนะในช่วงแรกเนาะ2ใบก็2ใบแต่ว่าใบ ตัวของใบสุ่มเนี่ย อ๋อไม่ต่างกันเลยนี่หว่า <laughs> เอาให้ติดอันดับ3 1ใน3นะครับผม ก็ ประมาณนั้นนะเราก็จะได้รับของตามนี้เลยนะครับผม เป็นการแข่งขันในการล่าบอสนะครับก็แมงมุมนะครับจะต้องใช้ตัวของ ถังเย่หัวนะครับอาอินแล้วก็จะเป็นในส่วนของเสี่ยวอู่นะครับมันจะได้บัฟเนาะ ต่อมานะครับตัวไฟ นะครับก็จะมีหัวอู่นะครับมีสุยปิงเอ๋อแล้วก็เฟิงเซี่ยวเทียนนะครับผม ต่อมานะครับตัวดอกไม้น้ำนะครับจะใช้หลงหลงอานิ่งแล้วก็จะเป็นปู่กระดูกนะครับผม ตัวนี้นะครับตัวไม้นะมีมู่ไปจู่ชิงแล้วก็ผอฟู่นะครับ ตัวนี้ครับผม ตัวงูนะครับก็จะมีหน้ามีมารอสูรแล้วก็จะเป็นในส่วนของปีปี้ตงนะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้นะ นี่ครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้โอ้เราไปเวล35ได้นะ ถ้าเวล35เปิดเนี่ยเราก็ไปเวล35ได้นะครับ ตรงนี้ แต่ว่าอันนี้ผมอยู่เลเวล29เนาะ เพราะว่าผมยังไม่เวล35นะ ผมยังไม่ขึ้น30เลยมั้งเนี่ย <laughs> ยังไม่ขึ้น30เลยเวลขึ้นยากมากนะ แล้วก็ผมไปเล่นสมัยเพราะอะไรนะ เพราะว่า ผมจะดองเพชรนะครับ จะดองเพชรไว้ด้วย เพราะว่าไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยเราต้องได้สุ่มกาชาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะดองเพชรไว้สุ่มกาชานะครับ เดี๋ยวผม อันนี้ผมไม่ดองนะ ผมจะสุ่มไปเลยแล้วกันเนาะ สุ่มเล่นขำๆไป เผื่อจะได้ตัวดี คือ tier list ก็ เอาตามที่ผมพูดไปก่อนแล้วกันเนาะสำหรับตัวละครที่สามารถใช้ง่ายนะ ก็จะมีในส่วนของ Anines นะครับ ปูกระบี แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ตัวนารีสมุทรนะครับ Anines ปูกระบี่นารีสมุทรแล้วก็จะเป็นในส่วนของหลงหลงโอ้โห โอเค ก็ เวลาเราสุ่มครบ100ครั้งแล้วนะครับ มันก็จะมีตรงนี้ให้เราเปิดนะครับ พอเปิดปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถเลือกตัวละครเป็นตัว rate เราได้นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเราควรที่จะเลือกตัวมาทำดาวนะ ถึงแม้ว่าเราจะได้ตัวเกลือก็ตามนะ <laughs> แต่ผมมองว่าเราทำดาวขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็น่าจะเก่งนะครับ อย่าง4ดาวเนี่ยผมก็จะปลดล็อก skill เพิ่มขึ้นมาเห็นปะ นี่เลยไม่รู้อะไร 40% <laughs> แล้วก็จะปลดล็อก skill เพิ่มขึ้นมา แล้วผมก็ต้องใช้เศษอีกเนี่ย เศษในการขึ้นตรงนี้อีกนะครับ น่าจะประมาณอีก50เศษเนาะ ก็อีก1ตัวนะครับ ในการที่เราจะขึ้นไปเป็น5ดาวนะครับ แล้วก็เป็นดาวแดงนะ ส่วนมากนะครับ เขาจะแนะนำให้เราทำตัว SR นะฮะ ตัว SR ที่มัน เอฟเฟกต์ดีๆเนี่ย ให้ขึ้นไปเลยนะครับ 5 ดาว SR หรือว่าตัว R พวกนี้นะครับ ถ้าใครทำได้นะ ทำขึ้นดาวไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เริ่มจากตัว R นะครับ ตัว R เนี่ย ตัว R มันสูงสุดแค่ทั้งหมดเนี่ย น่าจะสูงสุดแค่ 5 ดาวนะครับ เราสามารถใช้งานได้ช่วงแรกนะ แล้วก็ตัว SR นะครับ ตัว SR ที่เก่งๆเนี่ย คือมันก็มีตัวหลายตัวนะที่เก่ง แต่ที่ผมชอบใช้เนี่ย ก็ ตัว R ผมจะใช้ตัวนี้นะ เพราะว่ามันมี skill ใบ้นะครับ แล้วก็ไม่รู้ใบ้หรือเปล่า มันเป็นดวงตา น่าจะใบ้เนาะ แล้วก็จะเป็นตัว SR ไม่รู้ตัวไหนเก่งครับผม อาจจะใช้เป็นเสี่ยวอู่ก็ได้นะครับ ตัวเสี่ยวอู่ตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะ ตัวนี้ก็ อ๋อ นี่ไง มันทำขึ้นได้ถึง 5 ดาวแดงนะ ตัว R ทำขึ้นได้หรือเปล่า ถ้าตัว R ตัวนี้ทำขึ้นได้ผมชอบมันนะ ตัวนี้ก็ทำขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถใช้ตัว R หรือว่าตัว SR เนี่ย ที่ดาวเยอะๆได้นะครับผมเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ เก็บเพชรไว้บ้างนะครับ เราไม่จำเป็นต้องสุ่มกาชาเยอะเราใช้ตัว R ตัว SR พวกนี้ไปก่อนได้นะครับผมเนาะโอเค แล้วก็เลือกตัว SNR เลือกเป็นตัวซ้ำจะดีกว่านะครับผมเนาะโอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยกันแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันเซิร์ฟ50เนาะโอ้พูดลิ้นพันเลยขออภัยด้วยนะเอาไว้เจอกันเซิร์ฟ50แล้วกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราไปเล่นกันเซิร์ฟนั้นนะจะเล่นแบบยาวๆเลยผมเล่นเกมนี้ยาวๆอยู่แล้วนะโอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ